อง FC แฟนคลับสุขุสุขคนนำเด้อจ้า
เจ๊แดงควายวะ
มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล คือเก่าจ้า
มันนี่พดามไปดูละนะครับ
ไปโรงเรียน
โอ้ยไปโรงเรียนแบบนี้ มันต้อง
มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากินหยังน้อพ่อแม่พี่น้องตัวใหญ่ๆ
กินปะ โอ้ย
ย่างหมึกกระดองตัวใหญ่ๆจ้า
เนี่ย โอ้เอาตัวนี้ดีกว่าเอาหัวไม่ขาดแล้วแหละ
<laughs> มื้อนี้น้องกันกะสิสังเกตว่าน้องกันตาตูบนิดนึง
มันไม่ออก
อุ๊ยน้องกัน
นะจ๊ะ
โอเคน้องกันเป็นหยังคือตาตูบ
มันออกสองตัวเลย
น้องกันเป็นหยังคือตาตูบพี่น้องถาม
อ้าวมันหอทักขี่เลย ฮะ
บ่แม่น
พัก
กันเป็นหยังคือตาตูบ
เอา
ยุงกัดครับ
ยุงกัดแมลงสาบกัด
โอเคมา
เกี่ยวหยัง มื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมากินแซ่
มากิน
บๆแซ่บๆแต่พ่อดำบ่อยู่พ่อดำไป
หัวมัน เป
ธุระ
โรงเรียน
เย่ปะ
เย่
ลงมือเลย
ลงมือเลยเอา จับตัวนั้นได้บ่
แมน
กันกับจับตัวนี้
มื้อนี้ สิกินผักให้เยอะที่สุดพี่น้อง
โอ้ว้าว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 
น้องกันอย่าจิ้มหลายเด้อเผ็ดเด้น่ะ
ตูมไปเลย อ่ะไปกินปะ
อืม
เปรี้ยวปะ
เผ็ดอยู่ เอะ ผู้บ่าวเอื่อยมา
ผู้บ่าวน้องกันบ่
แมน
อ้าวผู้บ่าวน้องกัน
รู้สึกแปลกๆบ่
เอ๊ะ
เออ
มันเค็มๆนะ
ปลาหมึกมันก็ต้องเค็มอยู่แล้ว
เออเหรอ ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
แซ่บบ่น้องกัน
แซ่บโย ไปจับอันนั้นให้ กินไขมันปะ ลุยกินไขมัน
มันบ่มีไข่ครับ
คือจิ้มแจ่วหลายแท้
กินผักกรอบๆ
มันคือหยังนะ
สายบัว
สายบัว สายบัวขี่ สายบัวอย่างไร
สายบัวใต้น้ำ
เออแม่ เออ สายบัวน้ำ ห้องน้ำ
นี่ เริ่ม หมึกกระดองตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
มันดีบ่ดำบ่อยู่บ่เป็นหยัง กินได้
สามรอบ
อะไรก็มาเงียบกันนะ โอเคได้
เอา บอกตอนไหน เออไปเลยก่อนไปก่อนก็ได้ค่อยมา
นู่น ไปนู่น
ไปนำหมอดำบ่
เรากันเงียบกันเด้อ
แซ่บแห้งจ้ะน้องกันไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็มา
พี่น้องเลี้ยงค่อยบ่ ที่เอาไปให้นี่
น้องกันบอกกับไผ
ฮะเหมือนกับพี่น้องไง เฮ้ย ได้บดีเลย เอ้ยเบิ้งน้ำเอื้อยเรือ
มันความแล้วเอื้อจอย
ช่างมันจ้ะ
ช้างมันเลยอ่ะ
เอาแม่น้องกัน
ฮะเอาเลยบ่ เจียวตัวใดอ่ะบอย กินอันนี้มัน นะฮะ
แซ่บอ่ะ
แกะ เดี๋ยวหัวมัน
มีผักหยังแหน่มื้อนี้
ผักสลัด กะหล่ำม่วง สายบัว กระเฉด
ก็เฉด
แจ่วซีฟู้ด
หมักพริก ถามผักบ่ได้ถามแจ่ว
ฮะ ไปหาแบบใช่
มื้อนี้ให้จักลูก
เอ้ย รังกันปะ
มื้อนี้ให้จักโลกแม่
มื้อนี้ให้
20,000 ลูก
น้องกันคืออะไรแท้
เอาหายแล้วคนมารวยอ่ะ
อุกใจน้ำคนรวยนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ก็เอาตัวนั้นดีกว่า มันสีเนื้อใหญ่
อันนี้เบิดก่อนนี่มันก็คือกัน
มันเจียวก่อน
กินให้มันเบิดก่อนออกกัน
เร็วเร็วเร็ว
มันก็อันเดียวกันนะน้องกัน
มันเผ็ดแล้ว เจียวตัวนี้ ก็เลือก
ก็บ่ต้องแจวก็บ่ต้องจำแจวแหมอ่ะเออเอาเอง
เอ้ย ก็เอาเองอ่ะ
อุ้ย กันเอาอันนี้
มา
กันยังกินบ่เบิดเลย
ที่ยัง
กันยังกินบ่เบิดเลยขอกินเร็วๆ
แน่
ยังนี่
เอามึกแต่ว่า
มันตัวใหญ่พูดเอาปะ
เร็วๆกินนี่
เอา
เอาตัวไหน
เอาตัวนั้นละ กินให้มันเบิดก่อน นี่น้องกันกินนี่มัน
ข้างน้ำมัน
แน่ กินหนวดมัน มันจั่งแซ่บ
แซ่บเลย แล้วจีวิกลางเดี๋ยวบะ
รสชาติมันเป็นจั่งใดน้องวุ้น
หืมสุดยอด
ความเค็ม
ไปเบิ้ง
แม่น
มันแซ่บไหม
อืม
กินนะ
หนวดหมึก
งาแพงนั่น มันนึกประดำ
<laughs> เฝ้ากินเฝ้ากิน
เอาพัก
เบิดได้นี่
ให้เบิดก่อนเลย
พี่วุ่นกินเบิดปลานะน้องกัน
พี่วุ่น พี่วุ่น
อืม
พี่วุ่น
อืม
เบย
อืม
คือเอาอันใหญ่ใช่ล่ะ
อืมแบบ เมื่อกี้พี่น้องจี้คำแล้ว
น้องกันชวนพี่น้องแหน่ ชวนพี่น้อง
เลี้ยงควายบะ
เชิญพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำ
ไม่เผ็ดอ่ะ ก็ยังเผ็ดเลยเนี่ย
เกี่ยวหยัง ซานาเกี่ยวไร
อ้าว น้องคุยอีก
น้องกัน ลองแบบว่าแซ่บที่สุดในโลกดู
ตั้งมือโดบดีกว่า
อืม แซ่บบ่น้องกัน แซ่บกับโลก
ตั้งมือโดบ
รอบที่สอง
น้องกันพาดำไปไส พาดำไปไส
ไปทู ไปเมืองไง
ไปเมืองเห็นหยัง
ไปโรงเรียน บ่
แม่น มันก็ลุกขึ้น นั่งแบบนี้ดีกว่า
ไม่ มันกันสิเตี่ยได้
ระวังพี่น้องบ่เห็นได้นั่งลงโลด
นั่งแบบนี้แหละ
นี่แบ่งกัน โอเค
โอเคอยู่เฮ้ ไม่ตัด
เฮ้ย
ไม่ต้อง
อืม เอาแม่ อื้อหือ นี่รถมือ <laughs> ถาดกังฟู ลุกขึ้นนั่งดีๆเอ้ยบ่แม่นลุกขึ้นลุกขึ้น พี่น้องแนมบ่เห็น โอ้ยช้างมาอ้วนแท้เนาะ อ้วนได้ไผ
มันเด็กเอื้อแหละ
<laughs> งามได้ไผ
น้ำเด็กวาย
เอื้อยหยังนะ
วาย
เอื้อยหยังนะ
วาย
โอเค
ไอ้วุ่น
ขี้ได้ได้เอื้อวุ่นบ่
ฟังมันกันว่าเห็นดอก
<laughs> ลุกขึ้นดีๆกันน้อย
เอาไป
เดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นนะ
เอาหนึ่งไง เป็นแข็ง
นั่งดีๆนั่งแบบย่องย่อ
มึงเนี่ย เรื่องนี้ไอ้ว่าเห็นกัน เกือบเสีย น้ำน้ำ
เมื่อกี้นี่ไผเฮ็ด
กันนะ อิ่มแล้วปะ
กันบ่
ในที่สุดก็เบิดแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เงียบๆ
อึบ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล คือเก่าคือเดิมจ้า เพิ่มเติมก็คือกดไลค์ให้น้องกันนะ
เอาอีกแล้ว โอ้
สำหรับมื้อนี้ก็มีเท่านี้นะจ้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ